สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มขึ้นในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตรและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ และกัลยาณมิตรนิภารัตน์ศรีชนะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรอารีซาคุมะ และกัลยาณมิตรไข่มุกโอกามูระ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต และกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล จากนั้นคณะสงฆ์สี่รูปได้ให้พรและเมตตารับบาตรจากสาธุชน พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคสายได้ร่วมกันนั่งสมาธิบูชาข้าวพระ และฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งรับพรพระ ซึ่งจะเห็นได้นะครับคุณผู้ชมในภาพที่ติดตามรับชมตอนนี้นะครับ ก็เป็นวัฒนธรรมของชาวไทยชาวพุทธนะครับเคารพในการให้ทาน และก็ภัตตาหารนะครับที่บูชาข้าวพระก็มีความงดงามทีเดียว ส่วนในภาคบ่ายนะครับหลังจากประกอบพิธีบูชาข้าวพระเสร็จแล้วนะครับก็มีพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ 21 ปีวัดพระธรรมกายโอซาก้า โดยทางคณะท่านเจ้าภาพครับได้พร้อมใจกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะเป็นประธานเอกนำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้าป่า และในโอกาสนี้คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านได้สร้างมหาทานบารมีด้วยการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งรับดวงแก้วเป็นของขวัญเพื่อไว้ระลึกนึกถึงบุญในครั้งนี้ จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีจุดเทียนฉลองชัย โดยพระมหากิติฤทธิ์อิทธิยาโนท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปเอก จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้จุดประทีปฉลองชัย 21 ปี และชมสื่อวิดีทัศน์สัมภาษณ์ชุดพิเศษ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเรื่องจุดเริ่มต้นของการสร้างบารมีในประเทศญี่ปุ่น ภาคเย็นเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยพระมหาแสงชัย คุณัทพโรนำประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับกิจกรรมงานบุญนะครับของทางวัดพระธรรมกายโอซาก้านะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ